ครับ สวัสดีเบิกทรัพย์ครับ
อร่อยสวัสดีค่
สวัสดีเบิกทรัพย์
ผมสวั
ะ
ค่ะ
สดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้
ผีหลอกพี่น้องผีหลอกผีหลอกข่อย
ผีหลอก หลังจาก
ผีเสือกตามฮอดบ้าน
ผีเลขเสียกกันแล้ว
โอ้ ผีเลขเชือก
นำคักหลาย
อาจารย์นิคมบอกว่าไงนะปู่คมบอกว่าไงนะ
เพิ่นว่านำเบิกทรัพย์ไปโลดเพิ่นว่า
โอ้โฮ
โอ้
มานำข่อยเฮ็ดหยังเลยว่าข่อยย้านอยู่เด้ว่า
อืม
เดี๋ยวหาอันก่อนเด้อเขียนไว้มื้อนั้นน่ะไปไสน้อบาดนี้
ครับผม
มื้อนั้นไปถ่ายคลิปเนาะหรือว่าคิดหลาย
มาเดี๋ยวหาให้
คิดหลายฝันหลายบ่หรือจั่งใด
ครับผม
อัน ก็บ่ได้คิดเด้ล่ะมื้อนั้นเพราะว่า มื้อนั้นเพราะว่าเอา FC เนาะไปจ่อใส่เสือเสียกเพิ่นเอาเสียแขนยาวนะผูกคอเจ้าของ
ครับ
ห้อยอ้นต้น ก็เลยว่านี่ล่ะเพิ่นเอาเสียตัวนี้ล่ะผูกแต่ว่า ก็เลยเป็นฉายาเลขเชือก บาดนี้ก็เลยว่าอัน สาธุเด้อว่าซั่นคันตำลาวแตกสิมาเลี้ยงผลไม้ว่าซั่นเลยไปเว้านำเพิ่นใกล้ๆนะ บาดนี้มื้อนั้นเกือบแตกสามมัน659มันออก609เกือบแตกสามมันผิดตรงกลางตัวเดียว
อืม
ก็บ่แตกเลยบ่ได้กินซ้ำก็เลยว่าเจ้าอย่ามาซูนคิงเป็นกลิ่นเป็นหยังหลายแล้วมันเป็นเหม็นๆเนาะ
อืม
อย่าซูนคิงหลายนำไปบอกเลขหั้นก็สิบอกเลขก็บ่ให้ถูกจักเที่ย นั่น
เลขออกวันที่ 17
ครับ
17เด้มื้อนี้
อ๋อ
บาดนี้ เลขก็บ่ให้ถูกจักเทื่อซุยหน้าซุยหลังเลยว่า บ่ต้องเว้ากันดอกเฮาเลยว่า
อืม
แต่ว่าเลขอาจารย์น่ะเข้า แต่ว่าคันเวลาเบิกทรัพย์ซื้อน่ะมันบ่เข้านะ
อืม
อืม
ก็เลยบ่ซื้อนำเพิ่น ก็เลยบ่ถูกนำเพิ่นจักเที่ยดอกเลขเชือกหั้นนะเลยว่าบ่ให้ถูกเลขจักเทื่ออย่ามานำเด้อเลยว่าจั่งซี้ ปรากฏว่าอั่นกลับบ้านกลางคืนแล้วนำไปอีหลี ที่แรกนั่นโอปอนอนสวดมนต์ผู้เดียวละเมอ ก็เลยดึกหมอนใส่เพิ่นเพิ่นก็เลย ตื่นตื่นก็เลยเงียบไปก็หลับต่อ มาเที่ยงคืนมาอั่นลูกสาวต้นหอม เพิ่นนอนคนละห้องกับพ่อกับแม่นะ เพิ่นไหลไห้อื้ออยู่เบิดคืนแหม เอ๊ะมันเสียงผู้ใดไห้อีกว่าซั่นได้ออกมาเบิ่งมาฟังเบิ่งฟังไปฟังมามันอยู่ห้องลูกสาว ก็เลยเคาะประตู ตั้งว่าโดนเพิ่นจั่งค่อยสึงหูเมื่อคิงเพิ่นได้ว่าเออเออตื่นแล้วเพิ่นได้ว่า ละเมอเหรอเลยว่าเปิดประตูให้แม่หน่อยก็ไม่เปิดนะ ก็บ่เปิดเพิ่นก็เงียบไปก็เลยมานอน เอ๊ะมื้อนี้เป็นบาดหมาละหอนเนาะ <laughs> เป็นที่แปลกๆลูกสาวคือนอนไหลเลยว่าคือไหลไห้วะเลยว่า
อื
เออ คือแปลกๆ ผัวก็นอนละเมอ สวดมนต์บาดนี้ ก็เลยว่าแปลกๆ ก็เลย ก็บ่ได้หัวซาดอก ความว่ามันหนาวเนาะ อยากนอน ก็ไปนอนห่มผ้าต่อบัดนี้ เจ้าของฝันบาดนี้ ฝันเป็นคนสุดท้ายแล้วฝัน ฝันว่าไปเฮียนขี่รถเก๋งนั่นน่ะ ทะเบียน 9078 นี่ ขี่กายหมู่บ้านหนึ่ง ไปเห็นเขากำลังรื้อเฮียนเชือกผูกคอ
ครับ
ก็เลยถอยหลังก็น่าโอปอว่าซั่น ไปเฮียนหลังนั้นเบิ่ง ถอยมาก็เลยลงรถได้ จอดไว้หั่นละรถว่าซั่น เดี๋ยวเห็นแต่ท้ายมัน มันออกตามลาวไปเด้ 09 นะ 9078 จอดเห็นแต่ท้ายมันจอดมีอยู่หั่น จอดไว้หั่นละโอปอ เลยว่าข้อยย่างไปสอเขาเจ้าจักคราว เขาเจ้ารื้อเฮียนเชือกผูกคอ เลยว่า ก็เลยไปสอเขา อันครอบครัวนั่นรับจ้างรื้อเฮียนน่ะนะ
ค่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น โอ้ย เขาเจ้าผูกคอใส่นี่ล่ะ หลังนี่ล่ะ เพิ่นว่า เขาไปเบิ่งติล่ะ เพิ่นว่า ได้ย่างเข้าไปในเฮียน เห็นแต่ห้อยคอโอนโตนอยู่จังซี่ โอนโตนอยู่จังซี่ล่ะ อันเพิ่นผูกจังซี่เนาะ ห้อยโอนโตนอยู่จังซี่ น้ำเหลืองย้อยโปกโปกลงนำพื้นน่ะ เป็นผู้ชายเด้
เออ
โอนโตนอยู่ อันพื้นนี่มีแต่น้ำเหลือง แต่ว่ามันแห้งนะ น้ำมันเป็นคราบติดพื้น ก็เลยถามช่าง ช่าง อันเจ้าบ่ย้านบ่ เจ้ามารื้อเฮียนเชือกผูกคอนี่เลยว่า เจ้าบ่ย้านผีเชือกบ่เลยว่า ลาวก็เลยว่าย้านอยู่หั่นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดเขาจ้าง ลาวว่า เอ้า เขาจ้างหลายปานใด ข้อยก็เลยว่าหั่นนะ เขาจ้าง 5,000 เพิ่นว่า มีอีกหลายหลังอยู่เด้ ถ่าอยู่ เพิ่นว่า สิไปรื้อหลายหลังอยู่ เขาเจ้าผูกแล้วก็ไปรื้อถิ่ม เขาเจ้าย้านผีมาอยู่ ว่าซั่น เอ้า <coughs> เจ้าคือเอาถืกแต่ 5,000 มันพอจ้างอยู่เด้ เลยว่า โอปอ โอปอ เขาจ้างรื้อเฮียนเชือกผูกคอนี่ 5,000 หนึ่งแหม เลยว่า จ้างถืกแท้ว่า เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยถามว่าพ่อใหญ่ อันอายุผู้เชือกน่ะ เจ้าของเชือกน่ะเท่าใด ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า จำบ่ได้ เห็นขาวๆ มัน เพิ่นก็เลยเขียนใส่น่ะเนาะ มันเป็นฮอยอัน เขียนใส่กระดาษเป็นฮอย 78 มันบ่ชัดเด้ เพิ่นว่า
78 เหรอครับ
เออ มันเป็นฮอย 78 มันบ่ชัดเด้ แต่ว่ามันเป็น <coughs> สิ 78 นี่ล่ะ คันจำบ่ผิด แต่ว่าต้องไปถามเจ้าของเฮียนเขาเบิ่งเด้อ ว่าซั่น ก็เลยว่า ห่วย อายุแท้ๆ เพิ่นมันบ่แม่น 78 มัน 47 เด้ล่ะตา ว่าซั่น เฮาก็บ่ฮู้ว่าอายุเท่าใด เพิ่นจ้างมารื้อเฮียน เฮาก็มารื้อ เพิ่นเลยว่า ผัวกับเมียคู่นั้นว่า เจ้ามารื้ออันสองผัวนี่บ่ ว่าซั่น เอามารื้อเฮียนสองผัวเมียนี่บ่ ว่าซั่น เออ มา มีหลายหลังอยู่ รอคิว หลังนั้นก็แม่น หลังนั้นก็แม่น เพิ่นว่า เพิ่นเลยซี้นะ ก็เลยว่า โอ้ย หมู่เจ้าก็มาม้างเฮียนเชือก เงิน 5,000 เลยว่า บ่ย้านบ่ มันคุ้มค่าบ่ล่ะ เลยว่า บ่ย้านเชือกนำก้นบ่ เลยว่าจั่งซี้ บ่ย้านผีเลขเชือกบ่ เลยว่า ย้านก็เฮ็ดจั่งใดมันสิ้นน่ะแหม เพิ่นว่า ฝันส่ำนั่นล่ะ ก็เลยตื่น ก็เลยว่า โอ้ย แล้วว่ามันเป็นจั่งใดน้อ ผีเลขเชือกนี่ หรือผีเพิ่นนำบ่ ในความคิดเฮาว่านะ
ค่ะ
ค่ะ ความคิดเฮาว่า แล้วก็ให้ระวังไอ้ 24 แหน่เด้อ เป็นวันเกิดเบิกทรัพย์วันที่ 24 สิฮอดนี่ล่ะ มันมักออกอะนะ ให้ตามไว้แหน่ 2442 แล้วก็ไปตรงเลขลับหางเดียว เลขลับหางเดียวเบิกทรัพย์ได้มาเนี่ย เขาเจ้าโทรมาบอกพอดีเลย อยู่ไสล่ะ 24 ตัวเดียวแหม เพิ่นโทรมาบอก เลขลับหางเดียว 2442 เพิ่นว่าซื้อไว้นี่เด้อ งวดที่แล้วให้มา 15 เพิ่นว่าระวังแน่ งวดที่แล้วมันดังแฮง 15 มันได้บ่ออก เพิ่นว่า เขาสิให้ออกงวดนี้ละ 1551 เพิ่นว่า เพิ่นโทรมานั่นน่ะ ก็เลยว่า อุ้ย งวดที่แล้วนั่น 1525 ดังจนฟ้าปิ้นเลยว่า งวดนี้มันสิมาอยู่บ่ ว่าซั่น ยายน่ะเลยว่า ซื้อเอาโลด 1551 เพิ่นว่างวดนี้ล่ะเฮาทุ่ม เพิ่นว่างวดบ่หันมันคนฮู้จักเบิดประเทศมันเลยบ่ออก ว่าซั่น ตัวใดที่มันดังแฮงมันบ่ออก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยบาดนี้งวดนี้เพิ่นเลยได้หลายเนาะ บ่หันเพิ่นเลยว่า คันมักก็ลองเบิ่งเด้อ 2442 เพิ่นว่ามันมักออก เพิ่นว่าช่วงนี้ลงไปนี่ว่า ก็สิซื้อไว้อยู่ มันตรงวันเกิดข้อย เลยว่าวันเกิดข้อยก็วันที่ 24 แต่ว่าอายุน่ะมันออกไปแต่ท้ายปีแล้ว 38 น่ะนะ ก็เลยว่าสิซื้อไว้อยู่ ก็เลยเอามาเว้าเอฟซีฟัง แต่ว่าผีเลขเชือกนั่น เขาจ้างรื้อบ้านน่ะ 5,000 อายุ 78 แต่อายุอีหลีมันบ่แม่น 78 อะแม่ มันเป็น 47 เนาะ อายุผู้เฮาไปเบิ่งเลขเชือกมื้อนั้น ไปยืนอยู่ใกล้เพิ่นหลายมื้อนั้นน่ะ เดี๋ยวสิวงกลมอัน เอาแต่เลขเชือกเนาะ ผีเชือกนำนี่เนาะ
ในวงกลมนี่คือเชือกใช่ไหม
708 ก็มาจากทะเบียนรถนะ ฝันว่าขี่รถเก๋งไป
อืม
เลขเชือกที่เพิ่นบอกเฮาในฝันหั่นน่ะ
ครับ ตามถึงบ้านเลยใช่ไหม
ว่า เป็นปริศนาแหม ว่าเพิ่นรื้อเฮือนน่ะ เพิ่นรับจ้างอยู่ 5,000 เพิ่นว่า นี่ เพิ่นรับจ้างรื้อเฮือนน่ะอยู่ 5,000 บาท เพิ่นว่า อายุ 78 ข้อยเลยไปเถียงเพิ่นแหมว่าอายุเพิ่น 47 หนึ่งเด้เลยว่า แต่ว่าขี่รถคันนี้ไป
ครับ อันนี้เป็นความฝันเนาะ เบิกทรัพย์เนาะ
ไปฝันเกี่ยวเชือก ไปเอาเชือกดูหลายบ่ ซั่นดอก เมื่อวานก็ไปนั่งเด้ ไปนั่งเว้าอยู่หน้าศาล
อืม
จั่งใดกัน มาต้องเฮาปวดหัว ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวสิเป็นลมแหม นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเมื่อวานนะ ก็เลยว่าให้เลขถืกแหน่เด้อ ให้มันออกแหน่เด้อ เลยว่าจั่งซี้ ให้ผู้ข้าถืกเลขนำแหน่เด้อ มางวดใดก็บ่ถืกนำจักเทื่อ เลยว่า
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝันเนาะจ้าเนาะ
ฝันนะครับสี่ครับ
มักก็จั่งตามเด้อค่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เออ
เป็นความฝันนะครับ เชือก
ลืมเว้าสู่ฟัง งวดบ่หันนั่น ตีบ่ได้ลงคลิปสุดท้ายแหม แต่ว่าเฮาได้ลงไปบ่ฮือคลิปแรก อันใกล้มื้อออกนะเบิกทรัพย์ อันเว้าใส่ตำลาวอยู่เนาะ ฝันว่าไปหอบเอาเงินเขาห้ากอง เป็นเงิน 50,000 เจ้าของเขาเลยมานำคืน ได้ให้เขาคืน 10,000 เดียว ที่เบิกทรัพย์ปล่อยลาวไป 501 เขาเจ้าเลยว่าระวัง 51 เด้อ ว่าซั่น เจ้าของค่ะบ่ได้บอกไผ คาแต่แล่นนำเลขเชือกงวดที่แล้วน่ะนะ เลยบ่ได้ปล่อย อันโค้งสุดท้ายก็ถือว่าหลุดเนาะ บ่ได้ปล่อยให้
เอามาดูงวดนี้เนาะ
อันใดเลขอยู่นำเจ้าของ
ครับ
โอ้ย เดี๋ยว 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 ยังตัวหนึ่ง
ยังไม่ มันไม่หมดอีก
บ่หมด บ่หมด
ตัวใด
ฝันเห็นงูอันจงอางย่างไปกับหมาต่องวด
เอาปากกานี่ ปากกานี่
เอานี่ เอา
เดี๋ยวเด้อ ได้ตีเป็น 64 ซั่นเด้ ลืมตัวหนึ่ง ลืมตัวหนึ่ง
64 กลับหัว 94
งูจงอางย่างนำก้นหมา
ไปเฮี้ยงกันเลย
กลับหัวนะ เออ
ไปเฮี้ยงกันเลยต่องวดน่ะ งูจงอางอันเป่าเสียงฟูฟูอยู่ในฝันหั่นน่ะ
ของลง
เออ เอา
เลยว่าอันเกียบลืมบอกตัวงูจงอาง ฝันเห็นงูที่ใดมันเป็นหกเนาะ หมามันก็สี่ขาซั่นเด้ นี่ล่ะ
เอา
ก็สิหลายแน่ แต่ว่าคันเลขเชือกมันก็สิมีแค่ 50 กับ 78 เนาะ อยากได้หน่อยๆ ก็โค้งสุดท้ายแล้วค่ะเด้อ อันนี้กำลังลายอยู่พี่น้อง ฟังไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ฟังเบิ่งก่อน เพราะว่าตัวนี้นั่นตัวลืมบอกเด้อ ค่ะ 64 มันก็ใกล้กันกับ 47 เนาะ มันอาจจะลงแต้มหนึ่งก็ได้
โอ้ เอาเป็นแนวทางเนาะ เป็นความฝัน เดี๋ยวใกล้ๆ วันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่หางนะเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
ครับ ผีเชือกตามบอกถึงบ้านนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บ่คันได้เสี่ยงเลขหั้นนะค่ะ แต่อันหมกมุ่นนำเลขเชือกอาจารย์อยู่
ครับ
ไปเอาอยู่คาวัดเพิ่นหลายหมู่ สามมื้อแล้วเด้เนาะ
ครับ
ไปหลายก็นำเข้าฝันซ้ำซะ เดี๋ยวสิสรุปให้โค้งสุดท้ายเด้อ
ครับ เอา ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องจริงไม่ขายหวย ไม่ปักเว็บการพนันนะครับ ครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ